ไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่า พอมีการเลือกตั้งพรรคเดียวเดี๋ยวก็กัดกัน
ครับ
เดี๋ยวก็ตีกัน มันวุ่นวายที่สุด สู้ตอนสมัยสฤษดิ์ไม่ได้
<laughs>
บ้านเมืองเจริญเรียบร้อยอ่ะคุณไทยเคยได้ยินไหมครับคำนี้
ได้ยิน
อ่ะหรืออาจารย์เคยได้ยินใช่ไหมครับผม
เราต้องทำความเข้าใจอาจารย์ครับการกัดกันเนี่ยเป็นธรรมชาติสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นเวทีที่เขาให้ตัวแทนของปวงชนเข้ามาทะเลาะกัน ด้วยวาจาแล้วก็ยกมือยกไม้กันโหวตได้ผลลัพธ์ออกมา ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจว่าสภาต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเผื่อเราไม่ต้องการสภาเป็นอย่างนี้ต้องการสภาเป็นห้องนักเรียนอนุบาลหรือนักเรียนประถมที่ว่าครูสั่งอย่างไรก็นั่งเงียบครูให้คาบไม้บรรทัดก็คาบไม้บรรทัด ก็อย่ามีสภาเลยครับอย่ามีประชาธิปไตยเลยครับเพราะว่าแปลว่าเราไม่รู้เรื่องแล้ว
การไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารกับการพยายามที่จะช่วยกันรักษาสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้มันไปด้วยกันหรือเปล่า
อืม
คือผมเองก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่า รัฐบาลซึ่งแก้ปัญหา การรวมตัวของประชาชนอย่างกรณีที่อีสานเนี่ยด้วยวิธีที่ยอมให้ฝ่ายตำรวจจับนักศึกษาหรืออะไรอย่างนี้ผมก็รู้สึกยากใจเหมือนกันที่จะสนับสนุน หมายความว่า
หรือว่าเอาตำรวจคอมมานโดไปนั่งขวางถนนไม่
อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งซึ่งมันก็เป็นสิทธิของประชาชนเขาที่เขาจะรวมตัวกัน การที่มาพูดกันในสภาก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
มันเป็นรูปแบบด้านหนึ่งใช่ไหมครับแต่สิทธิในการรวมตัวกันอย่างสันติอย่างสงบเรียกร้องในสิ่งซึ่งควรมีควรได้ของเขาเนี่ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะทำได้
อืม อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าปัญญาชนจำนวนหนึ่งก็รู้สึกอึดอัดใจอะฮะเรียนตรงๆว่าเออ รัฐบาลทำไมถึงตอนนี้เป็นอย่างนี้
ครับ ผมไม่ใช่ตัดสิทธิ์ราษฎรไม่ให้ชุมนุม ไม่ใช่ตัดสิทธิ์ราษฎรไม่ให้ไม่ให้เดินนะผมสนับสนุนนะครับเพราะว่าเขามีปัญหา ผมสนับสนุนแต่ที่ผมบอกว่าย้ายที่ขัดแย้งมาไว้ในสภานั้นนะความหมายของผมก็คือว่าให้ผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของคนเหล่านั้นนำปัญหามาทะเลาะกันเสียเอง แต่นี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อผู้แทนราษฎรไม่ได้ทำหน้าที่นี้แทนเขา เขาก็ต้องทำไปตามประสาของชาวบ้านที่จะต้องทำ
ครับ
ใช่ไหมฮะได้แก่การชุมนุมตามที่ต่างๆชุมนุมเสร็จแล้วก็เดินเดินแล้วก็จะต้องมาถูกสกัดไว้เพราะตำรวจหรือใครก็แล้วแต่
ครับ หมายความว่าผู้แทนสภายังจะต้องปรับปรุงในเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ
ผมมีความเห็นอย่างสำคัญทีเดียวครับว่าสภาจะต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะให้ตอบสนองกับปัญหาที่เกิดขึ้นของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้ได้